เอาวะสวัสดีฮะมาต่อกับแคมป์ไฟที่สุดท้ายนะฮะใน part ที่สาม เอาเป็นว่าเรามาคุยกับทุกคนแบบคร่าวๆกันก่อนนะฮะ เขาบอกว่าที่นี่ที่ไหนเนี่ยฉันเดินหลงทางที่มาตลอดเลยโอเคต่อไปสองคนนี้บ้างมา สองคนนี้เขาบอกเขาเป็นนักเดินทางที่คุยกันนะครับผมก็หลงทางมาเหมือนกันไม่รู้จะไปไหนดีแต่เขาบอกว่าถ้าที่นี่ปลอดภัยแล้วก็เราก็อยู่ที่นี่ก็ได้นี่แต่อีกคนนึงบอกว่าฉันกลัวนกเหลือเกินโอเคไป อันนี้สามคนนั้นเรียบร้อยแล้ว ต่อไปมาคุยกับพี่นกกันนี้บ้างนี่พี่นกที่สองคนที่แล้วเขาบอกเออไม่ใช่สิไม่รู้คนฟ้าเอ้ยคนฟ้าบอกคนฟ้าบอกน่ากลัวจังเลยอ่ะฉันกลัวนกอ่ะเรามาคุยกับเขาก่อน ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนคุ้มกันทางตรงนี้นะเขาไล่ให้เราออกไปว่ะให้เราไปหาเออเรียกราชาของป่าก่อนไปคุยกับเขาเดี๋ยวเขาบอกนายเองเขาไม่อยากให้เราไปเราถามเขาแล้วเขาก็บอกว่าเออลงไปเนี่ยก็จะกลายเป็นโฟลอนแค่นั้นแหละโอเค แล้วฉันจะต้องไปคุยกับเอ่อราชาของป่าเหรอ อย่าบอกนะว่าสองคนนี้หรือเปล่า ไหนเดินเข้าไปมึนๆเลยครับเอาเดี๋ยวไม่ได้ต้องคุยก่อนเหรอโอเคได้ครับได้ได้ได้คุยก่อน อ้าวเรียบร้อยคุยกันไปคุยมาอ่ะครับได้เข้าเรียบร้อยแล้วฮะ มา เรียบร้อยเข้าผ่านไปถึงเอ่อราชาป่าไม้นะฮะ ดูซิว่าเขาจะเป็นใครกัน อ้าวปิดประตูหนีเลยเว้ย นี่คือเอ่อไหนดูเขาขึ้นไปข้างบนนะฮะ
A feeling of foreboding overcame Ember.
ราชาของป่าอยู่ที่นี่เหรอเนี่ยโอ้โหเอามา เข้าไปดูกัน ยังไงครับ เป็นนกว่ะเฮ้ย เออคนข้างนอกมันก็แต่งตัวเป็นนกเหมือนกันน่ะอันนี้นกอีแรงเหรอครับ
Ember was terrified but tried not to show it.
เเออเอมเบอร์รู้สึกกลัวขึ้นมาเลยแต่ก็พยายามที่จะไม่ให้ให้ดูสิ่งนั้นให้ดูสิ่งนั้นคืออะไรวะไงเจ้าเอมเบอร์ตัวน้อยพูดออกมาเลยพูดอะไรครับไม่มีอะไรต้องกลัวนกน่ะเป็นเพื่อนกันยังไงเราอ่าส่วนตัวเราก็คิดว่ามันน่าจะปลอดภัยนะเอออย่าทำร้ายเราเลยนะโอ้เจ้าเอ่อเอมเบอร์น้อยนะเออเอมเบอร์น้อยเนี่ยนะนกเนี่ยนะเขาไม่ทำอะไรเจ้าหรอกนะไม่ทำให้เจ้า
Do not fear.
บาดเจ็บหรอก
Birds will take another.
เออจงอยู่ในรังอย่างปลอดภัยเถอะและเจ้าก็จะไม่เป็นโฟโลนยังไงล่ะเอาแล้วเราก็มากลัวอีกรอบนึงกลัวจังเลยค่ะกลัวตอนกลางคืนอย่างนั้นเหรอเหรอใช่มันมืดครับ
Em-
เงยหน้าขึ้นไปอ้าวถ้ากลัวตอนคืนข้าก็ทำให้มันสว่างขึ้นสักกระจบ โอ้โหเฮ้ยควบคุมดินฟ้าอากาศได้ ไง
Night is gone.
ไม่มืดแล้วเห็นไหม ตอนนี้เป็นกลางวันแล้วกลางวันมาถึงแล้วเออง่ายจัง
Day is here.
ครับเออเหล่านกเนี่ยนะจะทำให้โลกนี้นะไร้ซึ่งความหวาดกลัวยังไงล่ะแต่สิ่งที่ทำให้เอมเบอร์กลัวเนี่ยมันไม่ใช่แค่อ่าตอนกลางคืนอย่างเดียวนะสิเอาไงดีอะฉันอยากช่วยทุกคนกับอ่าอยากไปต่อเหรอ
Birds will make
อ่าไปต่อดีกว่ามาอยากไปต่อ
The bird grew frustrated.
ทางไหนก็เหมือนกันแหละได้ช่วยคนเหมือนกันเอ้าเจ้านกตัวนี้เขารู้สึกไม่พอใจแล้วว่าทำไงดีอะเออเจ้าจะอยากเป็นเหมือนเออเอมเบอร์เหมือนตัวอื่นอย่างนั้นเหรอฮะพยายามแล้วสุดท้ายก็ล้มเหลวแล้วกลายเป็นโฟลอนยังไงล่ะนกน่ะจะปกป้องจากความหวังจอมปลอมยังไงเล่าราชาป่าไม้นะครับก็คุยอ่ากับเอมเบอร์อย่างอ่อนโยนนะใช้ภาษาที่อ่อนโยนคำพูดอ่อน
Do not become.
โยน
Perhaps they could run.
ถ้าเจ้าอยู่ที่นี่แล้วก็เจ้าก็จะไม่ต้องเป็นฟอลโล่ยังไงเล่า
Search for hope no.
ฟอลลอนฟอล ลอนเลิกที่จะตามหาความหวังได้แล้วหยุดแค่นั้นแหละเอาหยิบลูกขนนกที่ไปสิ อ่าฮะได้มาแล้วก็คือขนนกสีแดงนั่นเอง
Feather means Ember is
ขอบคุณครับ ถ้ามีขนนกอันนี้แล้วก็นะก็ก็จะกลายเป็นว่าเจ้านะเป็นพรรคพวกของพวกเรายังไงเล่านกน่ะจะปกป้องเจ้า อ่าออกมาแล้ว มาพบแล้วก็ปล่อยออกมา ข้าได้ขนนกมาแล้ว จากนี้พวกเราก็เป็นพรรคพวกกันยังไงเล่า เรียบร้อย เป็นพวกกันแล้ว
The guards seem
ยังไง แล้วก็พวกชุดพวกเอ่อของที่ใช้ร่วมกันต่างๆเนี่ยก็เขาเรียกอะไรใช้ได้เหรอ ก็คือเราเราใช้ได้ตามใจใจชอบแล้วใช่ไหมครับ เอาเป็นว่าผมก็เดินเล่นเลยอ่ะเฮ้ยนี่ใครอ่ะ หือเจ้าเป็นใครอ้าวเขาบอกว่าให้เราแบบระวังระวังหน่อยอย่าคุยเสียงดังเออระวังตัวไว้คุยกัน แบบเบาๆว่ะตอนที่เรายังมีโอกาสเนี่ยฉันว่าเราเออควรที่จะออกจากที่นี่ดีกว่านะอ้าวทำไมอ่ะพวกเราไม่สามารถเชื่อใจนกพวกนี้ได้
You should get away.
อ้าวยังไงวะเนี่ยฉันได้ยินว่ายังมีแคมป์ไฟอยู่อีกที่นึงแถวๆหนองน้ำเออถ้าฉันรู้ทางไปแล้วก็ฉันก็จะไปที่นั่นนะนะ
I've heard there's a that
อ๋อ สรุปเหมือนเหมือนเราตอนนี้เรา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 แฝงตัวมานะแบบทำให้เขาเชื่อใจก่อน แล้วก็ค่อยหาโอกาสใช้ประโยชน์จากจุดนั้นเนี่ยหนีออกไปจากที่นี่ โอเคเอาเอาไปกันหมดแล้ว ถามจริง เออ เดี๋ยวนะทางนี้ลงได้อ๋อไม่ใช่อันนั้นเราขึ้นมานี่หว่าโอเค แล้วก็อ๋ออย่างนี้เราเป็นพวกกันแล้วเราก็น่าจะผ่านได้เลยใช่ปะ เราก็ไปเจอมาแล้วอ๋อนี่ไงให้ดูขนนก เราก็จะไปได้ เออว่าเป็นพวกกันแล้วไง
Got your first feather, I
เราไป แล้ว อ๋อก็จงสัญญามาซะว่าจะไม่ให้ใครผ่านไปอ๋อเราก็คือดูแลตรงนี้แทนเหรอ อ้าวไปแล้ว อ่าเขาก็มอบหน้าที่ให้เราดูแลตรงนี้ไง มันก็คือคนอื่นๆนั่นแหละเหมือนกับเราอ่ะ อันนี้เราใส่ชุดนี้ไงแต่พวกเขาใส่ชุดนกกัน เออส่วนเราก็เรียบร้อยได้อ่าเขาเรียกอะไร ถูกมอบหมายหน้าที่ให้มาดูแลตรงนี้แทนเราก็ซนดี
Ember didn't like deceiving the birds.
ครับปะโถ มา ลงไปเลยฮึบฮึบฮึบ
But what choice did they have?
ได้เวลาไปลุยฮะ หาทางไปหนองน้ำว่ะเพราะเพื่อนคนอื่นๆเขาก็
They couldn't rest in that place forever.
บอกว่าอย่าไปเชื่อใจ เออเราเราหาทางหนีดีกว่าในจังหวะที่ยังมีโอกาสอยู่เนี่ย มา เฮ้บ ลุยครับ มาครับผมนี่แกแถวหนองน้ำที่บอกว่ามี อะไรนะแคมป์ไฟเยอร์อีกอัน นึงเขาบอกมาเออยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมที่จะมาช่วยเขา
This forlorn was not the same.
แสดงว่าเราต้องไปตรงอื่นก่อน อย่างแน่นอน ก็ลงมานี่
Ember hurried away from the birds.
โอเค มา ไหนดูสิ อะไร
The mist hung close to Ember, hiding them.
มันบอกให้เรารีบไปว่ะ ผมอ่านผ่านๆนะเออเพราะบางทีก็อ่านไม่ทัน
The Forest King seemed frightened, the birds cruel.
ราชาโอตกใจ พวกนกอะไรวะเนี่ย
Ember would rather risk turning forlorn than become like them.
อื มเหมือนจะพูดอะไรสักอย่างนะเหมือนอันตรายอะไรสัก อย่างหนึ่ง
Ahead there would be others to help, and maybe a way to move on.
เออต้อง ช่วยเหรอ เราบีไปข้างหน้ามีวิธีไปต่อแล้วยังไงอ่านไม่ทันเอาเป็นว่า เรามาเดี๋ยวสำรวจ มีโอ้ก็เจอเพื่อนเราอีกแล้วพวกเราไหนดู อ้าวผู้เดินทางทำทำลักษณะมีลักษณะท่าทางที่หวาดหวั่นสั่นกลัวนะฮะแต่คิดว่าไม่ไม่เป็นไรหรอกพวกเขาน่ะไม่เป็นไรแต่จากนั้นที่ผ่านมานี่ก็ผ่าน ไปสักพักแล้วแหละนะ
It's my fault.
เป็นมันเป็นเพราะฉันเองอะไรกัน เขาบ่นอะไร โอเคลุยตรงนี้ก่อนนี่บอกเลยแมงปอเหรอกบกบลงไปข้างล่างซะฮะเอาขึ้นมาอีกแล้วเข้าไปในหมอกเฮิบ มาเจออะไรอีก โอ้โนเออจะเฮ้ยจิ้งจอกป่ะหรือว่าหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ มีคนยืนอยู่ตรงนู้นแต่เราคงทักเขาไม่ได้งั้นเดินมานี่ก่อนดีกว่าเข้านี่ต่อครับ โอ้แผนที่เหรอตรงนี้ ฮะ อะไรวะเนี่ย มันคืออะไรอ่ะคือตรงนี้เราเข้ามาแล้วก็เลี้ยวอ๋อเราก็เลี้ยวมาตรงนี้ตรงส่วนของแผนที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปข้างบน อ๋อนี่ไงเราเดินเข้ามาแล้วตรงในนี้ส่วนนี้เป็นแผนที่แล้วก็ ส่วนข้างบนมันขาดไปตามไปก่อน มีติ่งด้วยว่ะ
The mist revealed a secret place.
มีติ่ง ฉันเจออะไรอีกแล้วเนี่ย
Was it hidden on purpose?
ฮะ โอเคลุยก่อนเลย มามะ เจอ puzzle แล้วเจอเจ้าสิ่งนี้ หยิบมาแบบนี้แสดงว่าเราต้องเอาลงไปข้างล่าง งั้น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 โอเค วางไว้ดีก่อน ขึ้นไป มันต้องมีกลไกนี่ไงเห็นไหม มีกลไกอยู่ข้างบน แล้วก็อ้าวโธ ธรรมดาที่ไหน นี่เลย หยิบมาครับเออ แล้วเราก็เอามาไว้ตรงนี้อ่า เราไปดิมันลงไป อาโถ มันมีแบบบันไดชักกระเยอะมีเชือกดูอย่างนี้มันก็แบบพอเดาได้อยู่นะว่าต้องเอามาลงไป เศร้าจังครับมา แต่ เนื้อเรื่องจะยังไงก็ช่าง puzzle เราต้องมาก่อนครับผมมา แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้เฮ้บ เออ เรียบร้อยประตูเปิดออก โอเคเข้าไปข้างในดูซิเจออะไร ชิ้นส่วนอันสุดท้ายยังไงเราเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย โอเคเดินตรงไปก่อนแล้วกันเนาะ ฮึบ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีขนนกว่ะ มีคนหลงทางมาที่นี่แล้วทิ้งขนนกเอาไว้
The skeleton looked peaceful.
โอ้เขากำขนนกไว้แน่นเลยว่ะ แล้วเราหยิบหยิบมาได้ไหมอ่ะ
The skeleton looked held tightly in its hand was a red feather.
ไม่ได้หรอโอเค หยิบมาไม่ได้แฮะ เอาเป็นว่าปล่อยเขาไปฮะ ขนนกเรามีอันเดียวก็พอละ มาข้างบนมีมีแตรเหรอ แล้วทำไมเขาติดมาอยู่ที่นี่วะ ได้แตรมาแล้วโอเค เอ่อใช้ใช้เหรอ ปึ๊บ ดึงอย่างนี้เหรอครับ อ๋อ โอเคครับขอบคุณครับอุ้ยเจ๋งมากเลยอือ พอก็โอเคจบแล้วหรือเปล่า เอาแล้วแล้วมันยกเลิกไงวะอ๋อโอเค แล้วก็เอ่อ ใช้อีกทีหนึ่งเพื่อย้ายเรามานี่ โอ้โหยังโหดบอกเลย พลังโคตรโหดในการเคลื่อนย้าย
Hidden inside was the Wanderer's journal.
มา เราก็เจอบันทึกประจำวันของใครอีกคนหนึ่งครับ
Another At last,
ในที่สุดก็ได้เจอคนคนนั้นข้ามเลยแล้วกันครับเออ
a catcher of fish resting by a pond.
ไม่น่าจะ มีสาระอะไรมากมายนะฮะเ
We work together,
อาเป็นว่าข้ามแล้ว
silk and tow and
กัน มาใช้พลังเคลื่อนย้ายเฮิบมาตรงนี้ก่อนแล้วเราก็มานี่ครับอ่าแล้วย้ายแค่ได้แต่สิ่งนี้เหรอเดี๋ยวสิเพื่อนเอ่อย้ายเดี๋ยวเอ่ออ๋อนี่ไงมันเอาเมาส์ไว้นี่ได้โอเคปึ๊บแล้วเราก็เดินมานี่โอเคแล้วก็ใช้อีกรอบหนึ่งเพื่อดึงมานี่เรียบร้อยออกมาจากที่นี่ได้อ่าอย่างนี้นี่เองสวยงามชีเดียเราก็ไอ้นี่แล้วดิเขาเรียกอะไรไปย้ายไปย้ายหินได้ดิย้ายหินในในแผนที่อ่ะเออนี่ไงอย่างนี้ไงเอ้ยแจ๋วเลยแล้วก็อ่ะเดี๋ยวรอมันขึ้นมาก่อนแล้วก็นี่อาโถไม่ต้องไปหาชิ้นส่วนไม่ต้องทำอะไรให้มันวุ่นวายเอ้ยข้างบนก็มีเหรอมีติ่งว่ะ
Inside was a secret diary entry.
โอเคเจออีกแล้วมาเก็บมาโอเค
King best place to reach on the map.
มาต่อกัน อันสุดท้ายนะครับโอเคเดี๋ยวนะมันมีติ่งอยู่อันนึงว่ะเจ้านี่มาทางนี้ปั๊บแล้วก็เจ้าสิ่งนี้เนี่ยก็ขึ้นไปขึ้นไม่ใช่สิเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นขึ้นไปข้างบนดีเรียบร้อยไปต่อได้แล้วมาลุยเลยฮะเออเดี๋ยวไม่ใช่ออกทางนี้ดีกว่าผิดทางแล้วก็ตรงยาวเลยมามาดีไงเรามีไอ้นี่แล้วเรามีคุยมีแต่แต่ดึงไปนี่โอ้โหสวยเรียบร้อยขึ้นไปข้างบนยาวเลยครับวิ่งดุกดิกดุกดิกยาวๆเลยแล้วก็ฮะโอเคคิดว่าฉันจะไม่รู้อย่างนั้นเหรอนี่ไงอาโทโอเคเรียบร้อยเดินไปได้แหละเนาะได้โอเคสวยแล้วก็ตรงยาวไปเลยยือเดี๋ยวนะกูมาทางเดิมหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเปลี่ยนนั่นไงเปลี่ยนแล้วอาโท
Ember felt a great relief to be out of the mist.
เจอสถานที่แห่ง ใหม่ เดี๋ยวทางนี้ไม่มีอะไรเดินตรงไปปั๊บปั๊บปั๊บเออขึ้นไปเลยครับมาโอ้โหเปิดดูซิมี อะไร
The way through was
มีมีบันไดเหรอบันไดอ๋อเสียงเพลงอุ้ยมายืนตรงนี้มันก็มีกระบอกให้ทำเสียงอ๋อโอเคโอเคโอเคดึงออกมาฮะเอาไหนวะดึงเอาโอเคดึงครับดึงแล้วก็อ่าย้ายมาทางนี้ครับนี่แล้วก็เออจะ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 อ่าเดี๋ยวใส่เข้าไปในนั้นเออสวยอ่านี่ทางนี้มันมีทางไปต่อแต่เราหินที่มันขวางไงไปไม่ได้แต่มานี่แล้วอุ๊ยเอออะไรก็ไม่รู้แหละมามานี่ก่อนแล้วก็โอ้โหสไลด์หนอนเหรอครับมาสไลเดอร์ไปขึ้นไปเร็วเฮ้บเออ โอ้โห
Ember didn't mind getting muddy.
โคลน
The slide was such fun.
ให้ตาย เถอะแม่ง เปื้อนโคลนเลยกูทำไมดีจ๊ะเอ๊ะโอเคอันนี้อ๋อดันดิดันใช่ไหมนั่นแหละเราจะได้กลับมาได้ เจอหมู หมูร้องโกโลโกโลไงท้องร้อง
A sleeping pig.
แน่เลย หมูมันนอนอยู่ขานี่ ชี้ฟ้าเลยชี้ฟ้าตรงไหนวะ
They looked happy.
เออดูมันมีความสุขเนาะนั่นแหละก็นอนบนแบบอาหารเนี่ยใช่ปะโอเคไปต่อครับผมเจอฮะดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้กิน แมลงเหรอ
The plant looked like it could
เออมันเป็นพืชที่ดูเหมือนว่ามันมันจะกัด มือเราได้เลยนะใช่มันใหญ่มากเลยไอ้เจ้าดี้มันขวางทางเราอยู่นี่แกมันจะแดกเราเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่กินกัดกัดแค่มือนะมันแดกได้ทั้งหัวเลยอะเออเออไหนดูดิอันนี้อะไรอะฮะอะไรวะเนี่ยเจอพืชผลทำไมมันมีสีคือออร่าเขียวๆมันดูเหมือนแบบพืชเหม็นเลย
and it was an ember's way.
อะใช่ไหม
The fruit was giving off a sickly sweet smell.
เอ อ อะไรอะมันเป็นผลไม้ที่ทำให้สัตว์รู้สึกไม่ดีเอาเดี๋ยวกูอ่านไม่ทันยังไงครับมันกินเหรอฮึบแล้วยังไงครับมันรู้สึกไม่ดีมันกรีดกราดแล้วไงอะแล้วมันก็เอาแตกแดกเข้าไปอีกเอ้าฮะอะไรวะเนี่ยทำอะไรไม่ได้เฮ้ยอ่ะมันมีบอกอีกไหมไม่มีบอกแล้วอธิบายอธิบายไม่ทันไม่ใช่อ่านไม่ทันแล้วเฮ้ยหรือว่าเรามันทำให้สัตว์รู้สึกไม่ดีงั้นสัตว์ที่นอนอยู่อย่างหมูนี่มันอาจจะแบบตื่นขึ้นมาใช่ไหมปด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 ยังไงหมูอุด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 ยังไงเพื่อนกินปะหมูบอกไม่ชอบเลยอ่ะเฮ้ยไปอ่ะฮะหมูแม่งตามมาว่ะสรุปมึงชอบใช่ไหมเพื่อน <laughs> ฮะหมูมึงตามมาว่ะเอ้ยหรือว่าพาหมูมาสู้กับไอ้ดีวะเออเอามากินกันเออยังไงวะเอ้ยหมูมันแย่งว่ะไหนบอกหมูมันบอกทำให้สัตว์รู้สึกไม่ดีไง
Ember chuckled.
เออ ยังไงอ๋อ
The dangerous plant was no match for a hungry piggy.
เราก็หัวเราะนะครับ เอ อทำให้พืชอันตรายนั้นเจอหมูอะไรวะเดี๋ยวกูอ่านไม่ทันโอเคแต่เราก็ผ่านมาได้แบบงงๆครับผมมาไปต่อต้องบอกว่าขอบคุณมากเจ้าหมูอุดอุดเอะอันนี้ฮะเมื่อกี้ใครเดินขึ้นไปข้างบนวะเฮ้ยมาแบบว่าเอาอะไรวะเนี่ยเฮ้ยยังไงครับเมื่อเอออย่าบอกนะว่าเรานี่ไงพลังใหม่อ่าพลังใหม่เฮ้บเออโอเคโอ้พลังใหม่มันสะดวกจริงเลยอ่ะนี่ไงพลังในการเคลื่อนย้ายวัตถุนะฮะมันก็คือเขาเรียกอะไรเอ่อจะบอกว่าแต่แรงโน้มถ่วงก็ไม่ใช่แฮะมันเหมือนแม่เหล็กเลยว่ะโอเคครับขึ้นไปข้างบนเออ
A hideous odor filled the air.
เออโ อ้โหเดี๋ยวนะมันเอ่อมีกลิ่นที่สุดยอดมากนะฮะกลิ่นอะไรก็ไม่รู้มาลงไปข้างล่างก่อนแล้วกันเฮ้บสไลด์หนอลงไปฮะสไลเดอร์สนุกเลยดีแต่บรรยากาศมันดูเน่าบูดๆว่ะฮะอะไรวะเนี่ย
And suddenly, the reason was obvious.
หมูโอ้โหฉันเข้าใจเหตุผลนั้นแล้วแหละว่าฉันได้กลิ่นนั้นมาได้ยังไง ไงครับพี่หมูทำไมท้องเขาดูแปลกๆวะ เหมือนจะระเบิดทุกเมื่อเลย
The pig inhaled a giant snort of air.
วะ เออเจ้าหมูดิมันสูดหายใจแรงมากนะสูดเข้าไปกลิ่นนี้ที่มันช่างน่าอร่อย
Wait.
จริงๆเลยอ่ะโอ้โห
Ember shuffled nerve. Other embers fed me treats.
เดี๋ยวนะเขาเขาเขาจะแดกเราเหรอวะเออรีบเอาของมาให้กินเร็วของให้กินอ่ะฮะ นี่ฉันจะต้องไปหาของมาให้นายกินอย่างนั้นเหรอ
The skull was disgusting.
ดังนั้น โอ้อะไรเดียเจอ กระดูก ว่ะ
Perhaps the pig would like it.
หือ เดี๋ยวนะมันบอกว่าเจ้าหมูอาจจะชอบเจ้าสิ่งนี้เหรอเมื่อกี้อ่านผ่านๆงั้นหยิบไปก่อนแล้วกัน ฉันเอากระโหลกมาให้นะเพื่อนนี่ไงหัวเลยเป็นหัวของอะไรสักอย่างหนึ่ง บอลเลอร์เลยครับ เอาไปกินเร็ว อือไงเจ้าหมู นายชอบใช่ไหมล่ะดูกลิ่นสิดมอุดอูดอุดอูดเออเบ ลเบล
As the pig chewed, a light grew in its belly.
เออพอมันเคี้ยวอะต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนะ ท้องมันก็เปล่งแสงออกมาเพื่ออะไรก่อนครับผมเหมือนรู้สึกเหมือนเอมเบอร์เลยไม่มีเนื้อไม่มีมีแต่กระดูกโอ้โหกระดูกเยอะเกินไปไม่มีเนื้อใช่
Crunchy.
ไม่มีเนื้อเลยครับแต่สิ่งที่ฉันต้องการอะอะไรวะอะไรที่มันแสบๆร้อนๆมากกว่านี้อยากกินของเผ็ดหรอ
But what I want, flavor.
หรือเปล่า เดี๋ยว ฉันไปหาให้นะเอาวะเอาเป็นว่าเราตัดมาตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะพอดีก่อนหน้านี้เนี่ย
The pig would eat
ผมได้ทำการเอ่อหยิบโทรทัศน์นะฮะให้หมูกินไปแล้ว แล้วก็แก้ไขปริศนาไปได้สองที่แล้วล่ะแต่เผอิญมือไปโดนปุ่มนะฮะแม่งเลยเอ่อหยุดบันทึกไปชั่วขณะเนื้อเรื่องก็เลยหายไปประมาณครึ่งนึงเลยฮะ เรื่องที่แบบอ่าเอาไอ้นั่นน่ะโทรทัศน์ให้หมูกินไหนจะเรื่องแบบไข puzzle สองที่อีก ก็เอาเป็นว่าอ่ะเอาอาหารให้หมูกินไปเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็มา เอาเป็นว่าตัดเลยละกันเนาะมา ข้ามมานี่เลย
The pig had vanished,
เออหมูมัน
but something moved beneath the surface.
หายตัวไปซ่อนตัวนะฮะ แต่ว่าในผิวน้ำเนี่ยมันก็มีด้านแหละฟองบุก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 ขึ้นมาฮะฟองอากาศ ไงเจ้าหมู
In a muddy pond,
อิ่มเลยสิกินโทรทัศน์ลงเข้าไป ฮะ
Ember thought the pig looked a lot less imposing.
เออ ในน้ำที่เปื้อนโคลนเนี่ยเอ่อเอ็มเอมเบอร์เดี๋ยวก็คิดว่าหมูมันน่าจะดูไม่ดีมั้งเดี๋ยวอะไรวะหมูรู้สึกดีมากมันตะโกนออกมาเลย เออผิวที่จะสัมผัสกับน้ำเนี่ยมันรู้สึกดีสุดๆเลย
Join me, morsel.
มากินด้วยกันเถอะ
It's getting too close.
หมูมันเอ่อมีความสุขมากก็จริงนะว่าแต่เอ่อตัวเอมเบอร์มันก็ไม่เข้าไปใกล้ว่ะทำไมเดียตัวฉันเนี่ยนะถึงได้กินของที่คนอื่นเอามาวางไว้ให้ตรงหน้าแล้วก็กินเข้าไปเลยเออทำไม นะ
I need, but there's none left here.
ฉันจะไป ต้องกินของที่มีประโยชน์แต่ว่าที่เดียวมันไม่เหลืออะไรแล้วสักชิ้นหนึ่งเลยสักอย่างแต่ว่าด้วยน้ำโคลนเนี่ยนะมันก็ทำให้หัวฉันเย็นแล้วแหละทีนี้ฉันก็จะได้ใช้หัวสมองฉันคิดสักทีนะ ขอบคุณสำหรับอาหารนะเพื่อนเอออร่อยเวลาทีวีอะ เรียบร้อยโอเคเอาเป็นว่า part นี้ตัด part ไปตรงนี้เลยเลยแล้วกันนะครับผมโอ้โห ถึงเรื่องมันจะหายไปหมดแต่ก็ย้อนกลับไปเล่นไม่ได้ละเอาเป็นว่า part นี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะผมมาต่อกันใหม่ part หน้านะฮะบ๊ายบาย